สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน หลายๆท่านก็คงอยากจะปลูกไม้ดอกไม้ใบให้มีความสวยสดงดงามนะคะ แต่บางครั้งมักจะชอบมีหนอนแล้วก็มีแมลงมากัดกินใบให้เสียหายค่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็จะมีสูตรเด็ดที่จะช่วยไล่หนอนแล้วก็แมลงให้หายเกลี้ยงได้ จะมีวิธีการอย่างไรไปติดตามรับชมเลยค่ะสำหรับสูตรเด็ดที่ว่านี้เราก็จะใช้ใบสาบเสือค่ะ ซึ่งใบสาบเสือนี้ก็จะมีหน้าตาเหมือนที่เห็นในคลิปในรูปนะคะ เราสามารถที่จะเก็บใบสาบเสือได้ตามบริเวณริมข้างทาง หรือว่าเก็บตามบริเวณในแปลงหรือในสวนที่เราปลูกต้นไม้อยู่ ลักษณะของใบจะมีขอบใบหยัก แล้วก็เป็นรูปใบหอก และที่สำคัญเห็นได้ง่ายแล้วก็ชัดเจนมาก เราก็เด็ดใบสาบเสือมาวางบนตะแกรงแล้วก็ผึ่งแดดจัดๆประมาณสักครึ่งวัน หลังจากนั้นก็เก็บใส่ถุงพลาสติกเอาไว้แล้วก็มัดปากถุง แล้วก็ขยำนะคะด้วยมือเบาๆค่ะ จนกระทั่งใบสาบเสือที่กรอบแห้งอยู่ในถุงนั้นละเอียดแล้วก็เป็นชิ้นเล็กๆ วิธีการใช้ก็ใช้ง่ายมากค่ะ ด้วยการนำใบสาบเสือที่เราตากแห้งและบดเรียบร้อยแล้วนำไปโรยรอบบริเวณโคนต้นของต้นไม้ที่อยู่ในกระถางหรือว่าในแปลงก็ได้ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำตามปกตินะคะ ด้วยวิธีการที่ง่ายๆแบบนี้ก็จะทำให้ต้นไม้ของเรามีความสวยค่ะ แล้วก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของมดหรือหนอนหรือแมลงที่จะมากัดกินต้นไม้หรือดอกไม้ของเราให้เสียหายอีกต่อไป เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะนำใบสาบเสือบดตากแห้งเนี่ยนะคะ มาทดลองใช้เพื่อไล่หนอนไล่แมลงกันได้ค่ะสำหรับในสวนหรือบริเวณที่ปลูกต้นไม้หรือปลูกผักอยู่ เมื่อสังเกตดูจะพบว่าต้นที่ปลูกใกล้อยู่ต้นสาบเสือนั้นจะไม่ค่อยมีหนอนหรือว่ามีแมลงมากัดกินใบให้ฉีกขาดเสียหายเหมือนกับต้นอื่นๆ ซึ่งใบสาบเสือนั้นเขาจะมีคุณสมบัติในการที่จะช่วยไล่แมลงฆ่าแมลงกำจัดมดแล้วก็ปลวกต่างๆ ถือว่าเป็น วัชพืชหรือเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งค่ะที่สามารถช่วยกำจัดศัตรูพืชได้เป็นอย่างดีนะคะ และเหตุที่เรียกว่าต้นสาบเสือนั้นก็มีเรื่องเล่าบอกต่อๆกันมาว่า เนื่องจากว่าดอกของต้นพืชชนิดนี้ค่ะ เขาจะมีกลิ่นสาบคล้ายกับกลิ่นของเสือ คนไทยในสมัยก่อนเนี่ยเมื่อเขาจะเดินทาง เวลาไปเจอสัตว์พวกหมี ลิงกังกระทิงหรือว่าช้างที่ จะเข้ามาทำร้าย เขาก็จะวิ่งเข้าดงสาบเสือเพื่อที่จะช่วยอำพรางให้ปลอดภัย เพราะว่าสัตว์ต่างๆจะไม่ได้กลิ่นคนแต่ว่าจะได้กลิ่นพันไม้ชนิดนี้แทนค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะนำสูตรเด็ดที่ว่านี้ค่ะใบสาบเสือตากแห้งบดนะคะ เพียงแค่หยิบมือเดียว ก็สามารถนำไปไล่หนอนแมลงหรือมดต่างๆที่มารบกวนต้นไม้ของคุณให้หายเกลี้ยงไปได้ ก็ขอให้คุณมีความสุขกับการปลูกต้นไม้ด้วยนะคะ ได้ผลเป็นอย่างไรก็อย่าลืมนำข้อมูลมาแบ่งปันกันบ้างค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกรุณากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ